ไป
มีนอนซูซามาด้วย
ห้าสิบใช่ปะ
ครับห้าสิบ
ไอเนนไม่โดนไอเนนไม่โดนทักใช่ปะ
ยังยัง
เฮ้ย
เพราะพี่เจนส่งไปแล้ว
ผมแล้วไปเนี่ยไปทำให้มันมีพิรุธซะแล้ว ผมชื่อไม่ตรงในแพนเน็ตนะแมนเน็ตเก้าด้วยไอสัตว์ แต่นั่นคือผมเองนะครับเป็นรั่วว่ะไม่น่าได้เลทละดูโซละ
แม่วารัก วารักอยู่วาวารักอยู่สล็อตหนึ่ง
เออมันตีทีมทีมศิวะ
คนสร้างห้องออกไปให้หน่อยครับเพื่อนเข้าสล็อตไม่ได้
อ๋อทีมหนึ่ง
ใช่
ทีมหนึ่ง
ใช่ กูถามจริง มือกูกับน้ำแข็งเนี่ยน้ำแข็งน่าจะเย็นน้อยกว่ามือกูละไอ้สัตว์ ห้าสิบคน
สิบสามตี
มาละ
อันนี้เดี๋ยวลุกไปเท้าเอวยังยังใช่ปะ
เดี๋ยวทานเรียบร้อยแล้วดิ
อ๋อโอเคโอเคมันเนี่ยเราไม่เหมือนเดิมละปกติเราต้องลุกไปก่อนแล้วค่อยมา
เมมปากเดี๋ยวมันชุบขึ้นเมมก่อน
กลัวเพื่อนแยกไอ้เต่ากลัวเพื่อนแยก
ไม่มุมมุมแบบเห็นมันตูดมันโผล่ไง ไอตัวที่ชุบแม่งอยู่ครับอยู่ไอ
รอดูต้นสายถ้าไม่มีเราก็ ลงคูดลงอะไรแถวนี้ไปเลยปะเนี่ย
อืมอืมอืม
ทุกคนมารวมตัวอยู่ตรงเราน้องดน
หลุดแล้วไม่รี
ไม่รีครับไม่รีครับ
เฮ้ยเฮียกูเผลอโดดว่ะเพื่อน
เอาโดดดิ
กูไม่มีสติมันมีคนโดด
เอ้าแล้วผมกดโดดไปแล้ว
ไปไหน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 
นี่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 ความ
โอเอซิสนะโอเอซิสนะ
ใช่ เฮ้ย เกือบไปละ
ไอ้เฮียกูไม่มีสตินะว่ะไอ้เฮียเพื่อนขอโทษเลย
ใจเย็นครับใจเย็น
ทุกคนเราจะไปกันหมด
มีคนนะเปล่าอ่ะ
ไม่เห็นครับ
กาแล็กซี่เลยอะไรวะนะ
เข่าซ้าย
ใกล้ๆไม่มี
เราเล่นผิดตับอ่ะไอ้เฮียเราต้องเล่นเข่าซ้ายก่อนดิไอ้เฮียเอ้ยเพื่อนตรงนี้มีคนตรงนี้มีคนกูเห็นละซ้ายมือ
เจอรถบักกี้คันเดียวเอง
ไม่เป็นไรครับเรามีรถเยอะครับพี่มีตรงพี่มีสองคัน
ผมรู้สึกว่าวงแม่งจะดีดหนีเราไงไม่รู้เลยว่ะ
แล้วเลอด้วยอิ่มอิ่มมาด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ปกติแล้วปกติต้องมากินตอน stream ไอ้เหี้ยตอนนี้อิ่มมาก่อนไง เนี่ย หายละ ไม่ใช่ละใช่ป่ะพี่โดนเอ้ยใช่ป่ะพี่บอลปิดไมค์ด้วยไม่คุยกับกูด้วย
อะไรอะผมเห็นพี่เล่นอยู่
<laughs> เนี่ยเราไม่ปกติละ เออเนี่ยกลายเป็นไม่ปกติละ
stream จอคนนึงดิ คือตอนนี้ผมกำลังดู ยู พี เอส อยู่
อ๋อหมายถึงว่าจะให้ดู stream จอพี่บอลที่ดู ยู พี เอส อยู่คนนึง ว่าอันไหนดีแล้ววงอยู่กับเราไง
อ๋อ ฉีบ
แล้วเอาดิก็มาดิทีเนี้ย
กูสายเงียบๆแม่งเอ้ย
เฮ้ย รอบเราไม่มีใครเลยนะเว้ย
กูไปให้ก่อนได้นะเว้ย รอบเรามี mark สี่มี mark กู
กูว่ากูว่าเรามาเล่นตรงนี้ได้เนม
ไอ้เหี้ยจอฟ้าจ้า
<laughs> คอมไหน
ไปเล่นตรงไหน
คอมเครื่องเก่าผมอะ
มากู
ได้เพื่อนได้ได้
อืมปักปักปักมีส่วนเลยพี่บอลเพราะว่า
ตายเนนเลย
ไม่
เฮ้ย
ดูว่าไอ้เครื่องอันนั้นมีมีกี่
กูว่างั้นพวกมึงเล่นขอบก็ได้เว้ยถ้าเกิดเข้ากลางวงไม่ได้อ่ะ
มีรูมีรูเสียบกี่อันอะ
ว่าวงมันวงแรกอ่ะมันกลางมันยังแบบไม่คุ้มหรอกมันยังดีดอยู่
แม่
รถยังอยู่กับเรานะพี่ป๊อปมันเลี้ยวซ้ายอะ
ไม่มันไปนี่มันไปนี่ ไปสองคันเลยเฮ้ยเอ้ยแม่งไม่ขึ้นเนินมาไม่งั้นกูลูดเลยอะเมื่อกี้
กูมีคูณแปดให้รีบมาได้ปะหรือว่า ออกไม่ได้
หารถไม่เจอดิ
หารถไม่เจอโอเค
ไม่มีรถอะ
งั้นงั้นงั้นเดินมานี่มากูมีรถมันเดินมันขับไปทางนั้นเหรอ
ใช่มันขับอ้อม
โอเคถ้างั้น ถ้างั้นไม่มีรถหรอกมันน่าจะมันน่าจะตัดรถ
กูว่ามันคิด กูคิดว่ามันมันน่าจะไปเล่นนี่
อ่าอ่า
เดี๋ยวพวกกูจะเล่นแถวนี้ก่อนนะ
ได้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 เล่นแถวนั้นไปเลย
เออ แล้ววิ่งตามพี่ป๊อป
แต่เราก็ควรมีรถอยู่ดีอ่ะพพยายามส่องหารถหน่อยเพราะว่า
อืม เดี๋ยวหา เสียดายว่ะเฮ้ยเมื่อกี้ปิ่มขึ้นมานะล่วง หนึ่งคิว
งั้น ทิ้งคูณแปดไว้บ้านกูแล้วกันคงไม่มีใครเอาแล้ว
รถร้อยตรงนี้ไม่มีอะ
ไม่มีรถจริงว่ะ
เอาช้ามากเลย
basic basic เฮ้ย
มาแม่งมาถึงกู
เอาอะไรอะไรพี่ป๊อป
เสียงใครเดินวะน่ะ
นัดนัดอยู่ข้างหลัง
อย่าไปเดินติดมากพี่นัทเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะงงเสียงกันเอง เดินแบบพี่นัทเดินข้างพี่ป๊อปอะเดินอยู่ข้างพี่ป๊อปก็ได้ซ้ายขวากระจายกระจายเป็นหน้ากระดาน โหบ้านกูมีนี่สองกระบอกเลยเฮียอย่างฟูเลยฟูกว่าเมืองอีก
แต่หัวใจจะมีอะไรสู้เขา
ไปสองคนแล้วเหรอเนี่ย
มองหารถแป๊บ
โหรถท่วมเลยมาทางกู
น่าจะตี้แล้วล่ะ แม่งมูฟเร็ว
แล้วคนยิงกันตรงกูเยอะเลยแวมไพร์แวมไพร์ยิงกันอยู่หน้ากู
กระจายกัน กระจายกันหารถก่อนก็ได้นะ
หาครับ
เอ้ยเดี๋ยวกู mark ให้นะแวมไพร์เขาเล่นเขาเล่นบ้านหน้ากู
รถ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  เสียงรถเสียงรถเสียงรถเข้า เข้าหลัง
โอ้กูตายว่ะเพื่อน
เดี๋ยวไปเอารถกระบะมาเดี๋ยว
รอบ้าน
ผมมารวมกันดีกว่าทีเนี้ย
เฮ้ยเล่นขอบเมืองเล่นอะไรก่อนได้นะเว้ย
คัดยังเนี่ย
คัดอยู่เนี่ยบอกไปดิ
คัดอยู่เนี่ย
เฮ้ยเปลี่ยนสอง
วงบีบแล้วอะ
เอ้า
เน้นสองตรงนี้มีที่เล่นปะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูชาร์จไม่เข้าหรือยังไงวะแมทเมาส์กูเนี่ย
<laughs>
โอ้โห
สองตอนสองสองตอนนั้นมีที่เล่นปะ
กูอย่างชอบเลย มีไม่มีคนเล่นมีคนเล่น mark กลัวมีคนเล่นอยู่แล้วแวมไพร์อยู่ตรงนี้ แวมไพร์เขาเล่นกลางวงเลยมึงเข้าตรงต้องเข้า mark สี่ก่อนไว้เพื่อน mark สี่ mark สี่สวยกว่า
โอเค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 ปะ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 
เออเออเล่นเล่นขอบตรงนั้นไปเลย แวมไพร์เขาอยู่หน้ากูแล้วก็มีคนขับผ่านหน้ากูไปเล่นบ้านนี้ ป๊อปมึงมีรถเปล่าวะเพื่อน
มีดิครับอยู่
กูคิดว่าแวมไพร์เขาออกแล้วเว้ยกูจะขึ้นไปอยู่บนหัวเขา มึงขับมาเลยได้ปะบนหัวที่มึงจะเอาตอนแรกอะ
ตรงไหน ได้ดิ ส่องส่องให้หน่อยดิเนี่ยใครเห็นตรงนี้มั่งอ่ะเห็นปะ
ตรงไหน
เนี่ยเนี่ยอิดอิดอิด mark ฟ้าเนี่ยข้างหน้าเราเนี่ยเห็นปะ
มึงเห็น feed ปะมึงเห็น feed ปะ
เห็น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 เขาอยู่บน
ตอนแรกตอนแรกเขาอยู่ mark สาม
เห็นรถนะพี่แต่ไม่รู้ว่ามีป่ะนะ
เขาเขา เขาอยู่บนเขาเขาอยู่บนเขาเขาอยู่บนเขาแล้วใช่เขาอยู่ซ้ายบนเขาแล้ว
เขาอยู่ซ้ายใช่ปะ เอองั้นแสดงว่าเขาออกตรงนี้แล้วเว้ยตอนแรกเขาสเปรย์ตรงนี้แหละ ตอนแรกเขาสเปรย์หน้ากูเลย
ใช่ใช่เขาไปเน็ตกันบนเขาแล้วเสียงเสียงเนี่ยอยู่บนเขา
ตรงตรงนี้เคลียร์เออสวยสวยสวย กูกูไม่ตามนะกูถอยไปเอารถนะ
ได้ดิ
ที่กูเดินมา
เฮ้ยอยู่นี่เขาอยู่นี่ไอ้เฮียยิงสโมยิง
อยู่ไหน
smoke ยิงฟรี
ไหนไหน
ตรง mark ตรง mark ไฮไลท์ไฮไลท์
เฮ้ยมีมอไซค์มาข้างหลัง
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว กระจายกันเล่นเลยนะไม่ต้องไอ้นี้
กูต้องรับข้างหลังให้ว่ะ
แบบ
อุ้ย
เบลูก้าตายแล้ว
ข้างหลังตายหมด
โอ้ยไม่
สวยสวยสวยเน้น
สวยสวยโอ้
มาไหมมาไหมมามาหากันไหม
ไปไปไปเดี๋ยวพี่ไปพี่พี่ถอยมาเอารถพอดีไง
ไม่เน้น เน้นเน้นเล่นตรงนั้นได้ได้แล้ว
ได้ได้ได้รอได้เพื่อนกูรอได้
แต่คิดว่าไม่น่ามีคนแล้วเออ
พี่เนน ละ
พี่โคกขี่มอไซค์ขึ้นมาได้ไหม
คนนะพี่ ไปอ่ะ
เหรอ
กูต้องตีหลังคาเขียวว่ะไม่งั้นเราเล่นต่อไม่ได้เว้ย
ใช่
อุ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหดัก อยู่หน้าประตูเลย timing กู
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
ไปมาดูเลย
โอ้ย
หมุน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  สวยแล้ว
ครับ
เอาไงเอาไงเข้าเด้าเข้าเมืองไหมเด้าเข้าเมืองใหญ่นะได้อยู่นะกู
สามเห็นสาม
ได้
ว่า
ได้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 
เขาไปไหนวะ
เขาลงหน้าพี่เลยเขาจะลงเขาจะลงข้างล่างเนี่ยเขาจะลงข้างล่างเนี่ยเขาจะลงบ้านที่เราจะเอาตอนแรก
อ่ะเขากลางร่มแล้วเขากลางร่มแล้ว กลางร่มแล้ว แล้วเราอะ
เราจะเข้าเมืองได้ไหมเด้าเข้าเมืองได้ไหมโอ้โหแม่ง
เฮีย
ไม่ทันแล้วว่ะ
พี่เขาลงไปแล้วว่ะไอ้ตรงหมู่บ้านเนี่ย
เอานี่เลยเอานี่เลยเอานี่เลยเดี๋ยวเอากับแม่งเนี่ยถ้ามันจะเดินมาเอาอะ
มันจะมาเอากูก่อนนะดิ
เราฟาร์มเรา
ใกล้จัด
ไม่กูใกล้กว่ามึงเนี่ย นี้
เราวิ่งเลยได้ป่ะออกไปเลยอย่าเพิ่งเปลี่ยนปืนกันตอนนี้อย่าเพิ่งเปลี่ยนปืนกันตอนนี้
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราวิ่งเข้าได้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 
โอเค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 
ได้ได้เราวิ่งเราวิ่งเข้าไปมิลลีเลยเดี๋ยวมันจะมา
วิ่งหาพี่เนนใช่ไหม
ไม่ฮะวิ่งเข้าในเมืองเลยครับในเมืองเลยเมืองใหญ่ครับเมืองใหญ่ครับตรงไปทางนั้นแหละพี่โคก
ตรงไหนอ่ะ
เส้นส้มเดี๋ยวพี่มาให้
ขวายาวพี่พี่นัดขวายาว
จบบนแต่เราออกได้เว้ย
ไม่แน่หรอก
เอ้ยแต่จริงๆเราออกช้าๆเลยก็ได้นะ
ใช่เราออกช้าๆเลยก็ได้
พี่บอลเอารถไฟไปโคราช
เอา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 รถร้อยมาเพิ่มอีกคันหนึ่ง
ตดดังปาดถึงราชบุรี
กระจายกันฟาร์มเลยก็ได้เนียนไปฟาร์มจิ๊กซอว์เลยเอ้ยเออบ้าน
อ่าเดี๋ยวกูไปบ้านซีให้เดี๋ยวกูไปบ้านซีให้
ตึกสี่
แล้วก็ไกลแม่งเหลือเกินไอ้เหี้ย เนี่ยแล้วพี่บอลเสียงอ่อยๆพี่บอลไม่เหมือนเดิมละเฮ้ยพี่เอาพี่ได้คูณแปดแล้วพี่บอล พี่บอลไม่เหมือนเดิมละ เข่าซ้ายนะพี่บอลนะกาแล็กซี่
<laughs> โคเซล่าอ๋อฟาร์มไปแล้วเนี่ย
เป็นแปดอัลฟา
ฮะ
มากับแนน
ครับ ผมได้คูณแปดแล้วครับพี่บอล
พี่ป๊อปเอาคุณแปดปะครับ
เฮ้ยรถใครวะรถป๊อปสัน
กูคุยกับใครวะทุกวันเนี้ย
มันขึ้นรถพอดีน้อง sound card มันแรงเกินไง ลักษณะแบบกลัวไม่ได้ยินเสียงอ่ะเปิดเสียงเกมเต็มทีนี้ไม่ได้ยินเสียงเพื่อนไอ้ซัส
สัน
ไม่ได้ยินจริง
เอ้า <laughs> ไม่ได้ยินจริง
ป๊อปสันคุณแปดไหม
เอาเอาเอา
เกาะสามมาร์คผม
ทีแพดเอาไหมป๊อปสัน ป๊อปสัน
เอาเอาได้ยินปะเนี่ยเอาคุณแปดอะ
ถามว่าชีแพดเอาไหม
คุณแปดไม่เอาอ๋อ
ป๊อปส เอาไหม
เอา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 
เออเฮ้ย เสียงคนยิง
เฮ้ยไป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 เข้านี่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 
ช้าได้ช้าได้ช้าได้หรือมึงเช็คแล้ว
ขับไหล เข้าได้ เราเราเข้าได้กูเช็คแล้วกูเช็คแล้ว
อ่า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 
กูมองอยู่กูมองอยู่ไงต้า เนี่ยเนี่ยที่ตรงเห็นตรงนี้ก่อนได้ แต่ว่า อยากเช็คตรงนี้เหมือนกันนะตรงบ้านนี้เปิดแล้วนะบ้านนี้เปิดแล้วระวังนะ
ไหลขวาใช่ไหม
หรือว่าเราเล่นเช้าวะ
ผมไหลขวา
เราเล่นช้าได้ป่าวะเพื่อนแล้วเอาบ้านมาร์กตกใจได้ป่ะ
เอ้ยบอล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 บ้าน
โอ้ยเฮียโดน
อุ้ย
บ้านมายิงพี่ถอยถอยมาถอยมาถอยมา
ยิงแล้วว่ะ อุ้ยเฮีย
เฮ้ย
ตกรถได้เลย
ตาย
ชุบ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 
โมกโมกก่อน
พี่บอลคานเข้ามาเรื่อย
ไปอยู่บ้านมาร์กเลย
ๆกูส่องให้อยู่ไม่เห็นนะเว้ย
มันมันมัน
อยู่บนหลังค
เอ้ยมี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 
มันอยู่ตรงนี้
าอยู่บนหลังคาครับคนที่ยิงพี่บอล
มีมี ไม่อันนี้พี่หาไปต่อแล้วเราไม่ต้องไปทะเลาะกับเขาเราเราหาที่ไปต่อเลยวงมันเปลี่ยน
ตรงนี้น่าจะมีคนแล้ว
พี่บอลลองเข้าไปหาหมวกในในปั๊มก่อนก็ได้นะ
มาร์คมาร์คมาร์คกูมันมีคนเว้ยป๊อป
อือฮึ หรือเราจะขึ้นไปทาง mark สองแล้วไปเล่นโซนนี้วะ
น่าสนใจนะแต่ทีเนี้ยจะไปยังไงวะเราโดนนี้ยิงนี่เมื่อกี้
เนี่ยขับล้อนี่ไปไงเนี่ย
อ่ะได้ แต่มันจะลงได้ตรงไหนอ่ะ มันจะต้องไป
เนี่ยขับตรงขับขับขับตรงมาเข้าร่องกูหน้ากูเนี่ย
เรา เราเราเราตกน้ำเหรอ
ใช่
พี่เนนไปด้วย
แล้วรถไม่มีหลังคาด้วย
โอ้เมื่อกี้มีหลังคาก็หัวพี่
เออ
หัว
ไม่ไม่พี่หมายถึงว่ามันอันมันเสี่ยงกว่าเดิมไง พี่ไม่ได้บอกว่ามันไอ้นี่
เล่นด้วยเป็นไรอ่ะ พี่ไม่เหมือนเดิมอ่ะ
<laughs> พี่ไม่ได้บอกว่ามันไอ้นี่พี่บอกว่ามันเสี่ยงกว่าเดิม
เฮ้ย
เอาเหมือนเดิมละ
<laughs> เลี้ยวขวาหน่อยเลี้ยวขวาหน่อย
ไอ้เหี้ยแล้ว รถเบี้ยว อย่า อย่าไปคิดกันมากนะครับ
เออ ไอ้เหี้ยเอ้ยในนี้มัน
ถ้าไม่มีตัวเลือกก็จิ้มแม่งเลยมากซอก
มันตันอ่ะ ชนตูดกูหน่อยชนตูดกูหน่อย
วาย
ชนหน้าเออ
ขับหน้าตาย
คอนเทนต์อีสปอร์ตลาตี้กูเนี่ย
หน้าตาย
<laughs>
ไม่มีเสียงยิงยิงอยู่เลยอะ
ใครพอรู้บ้างว่าทิศทางไหน
ทางเดิมพี่ทางซ้ายซ้าย
ป๊อปกูว่าบ้านเนี้ยคุ้มกว่าเพื่อนมีคนว่ะ
ขวาก็มีพี่
มีมีมีมันน่าจะมีหมดแล้วเว้ย
ขวามีคน
บ้านนี้บ้าน
ขึ้นไปเล่นเห็ดข้างบนได้ปะ
โหยากเลยว่ะ จะเอาเหรอ
กูว่าน่าจะน่าจะเป็นที่เดียวที่ปลอดภัยอ่ะ
โอ๊ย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 บ้านแดงขวามีคน
โอเคโอเคไปไป จิ้มได้ปะ
ส่องส่องอันนี้ให้หน่อยได้ไหมครับคนบนรถอ่ะ
ไหนครับ
เฮ้ยพี่เกมกระตุก
เป็นเนิน กระตุกเหมือนกันครับ มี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  <coughs> เออ
โคตรแย่เลยว่ะ
พี่เนยข้างหน้ามีคน
ลองลองลองไม่ได้ ลองไม่ได้ลอง
เออแป๊บนึงกูพยายามขึ้นไปอยู่
เออ
ขึ้นไปไม่ได้ว่ะเพื่อน
พี่บอลน็อกพี่บอลน็อกพี่เนน
ลงชุบไม่ได้พี่นัท พี่นัทกำสโมกแล้วปาออกนอกรถให้หน่อยข้างหน้าเลย รถมันลงล่องพอดีพื้นล้าน สวย ชุลมุนชุลเกเฮ้ยชิบหายละ ว่าขึ้นไม่ได้เนินนี้
ไม่น่าจะขึ้นมาตีกู
มาร์คสี่กูมีคนว่ะเพื่อน
โอเค เดี๋ยวกูเล่นแค่ตรงนี้ล่อง ป่วย โอ้โหแล้วตาดีแท้อะ
<laughs>
นิดเดียวเอง เฮ้ย กูชุบได้นะ
เดี๋ยวลองลงไปดูแป๊บนึง
ต้องสโมกท่วมๆเลย ไอ้เฮียนี่ก็สแปมไม่ต้องมาละ ไม่ต้องพยายามละ มันสแปม รอเล่นเลยหาหาหาที่เล่นเลย
คนคน
เห็ดเห็ดเห็ดมีแวบแวบ
เข้าเข้าวงเข้าบ้านเล่นไปก่อน
โอ้ยขึ้นไม่ได้
วงเราวงเราวงเรา
พี่เนนมาจาก
มาร์คคนครับตรงนั้นมีคน
นี่นี่นี่เราเราไม่ต้องไปไปไปโฟกัสหน้ามากเราโฟกัสแถบนี้ เราต้องโฟกัสข้างขวาขึ้นมาละ
คนคน เจ็บเจ็บ
พี่นัทอยู่ตรงห้องน้ำพี่นัทเล่นอยู่ตรงห้องน้ำไว้
ครับครับ
น้ำพาย
ป๋าฝากป๋าฝากดูจอพี่นัทด้วย
น้ำพายตีกับตี้บารักละ อ่ะฮะ
พี่เนยระวังนะพี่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 โฟกไม่มีสโมกนะ
โอซิล่าระวังขวานะ เนี่ยเนี่ยเสียงปืนขวาเห็นปะเออ
โอเคครับ
ครับ
เนี่ยเห็นไหมเออโคซิล่าต้องดูแถวนี้ ในบ้านในบ้านบ้านสายบ้านสายล่างเนี่ยเออเนี่ยใช่ระวังนะมันมีตัวเนี่ยใช่
เฮ้ยเฉย ตรงนี้ก็มีว่ะ
รถขับมา
ยิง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 ต้องยิงไล่
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
มันจอดอะ มันจอดอยู่ตรงนี้นะ
อ่าอ่า
วิวิ วิเนียนหลังพี่เนียนหลัง
บ้านมันออกยังอ่ะดูให้หน่อยดิ ยังกำลังจะต้องออกโอเค
พี่เรียนมีสโมกกี่ลูก
พี่แบ่งให้ได้อ่ะพี่โคก
แต่มีโคกลูกก็เลย
ยิงเลยยิงเลยพี่โค้กยิงเลย ยิงได้ยิงเลย
อุ้ยอุ้ย
ขยับตัวขยับตัว
พี่โคกสโมกอยู่ตรงนี้นะ
รองเท้าผมมีเกาะให้เปลี่ยนปะ
มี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 ในนั้นมี
อันมีสโมองอันนั้นมีสโมองอ่ะ ไปขับรถ
ซ้ายพี่นัทพี่นัทซ้าย ขวาหน่อย ถึงแล้วนะพี่เนน
โอ้ยเฮียวง อย่างสวยเลย ตี้ ยู เอ็น คิว หมดละ แล้วก็ตี้วาระก็หมดละ ลัดลัดลัดเน้นเน้น เพื่อน
ใต้ตีนเสื้อเหลืองตายยังไม่รู้อ่ะ
โอ้ยยังไม่เห็นเลยอ่ะหายไปเลย
โทษทีว่ะกูว่าเราต้องอือหือ ไม่ได้
เราต้องหาคิวซ้ายอ่ะ
ได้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  ต้องเดินออกจากตรงเนี้ยไม่งั้นโดนยิง
เพราะเรา
ต้องเดินอ้อมไปหลังอ่ะ ยู เอ็น คิว ยังอยู่อ่ะ
เฮ้ยยู เอ็น คิว ฟื้นเหรอวะ คือตอนเนี้ยเราต้องเราต้องไปแจมนี้เว้ยเพื่อเอาคิวแล้วก็ตายก็ช่างแม่งเลย พี่โค้ชเดินตามเลยก็ได้ไปเล่นขอบแล้วค่อยเข้ามาใหม่อ่ะเราอยู่กลางวงเราไม่ไม่ไม่ work
ไม่ไหว
ใช่เราไม่ไหวเราต้องไปแจมคิวอ่ะ
โดนขวาเคาะ
โอ้โห
โอ้ยโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
สวยเนี่ย เอาเลย เฮ้ย
เหี้ยเอ้ยเหนียวจังไงสัตว์
ใจเย็น เก็บ smoke อ่ะ option ต้องชนห้องน้ำ mark สี่ว่ะ ไปขวาขวาขวาเดินมาเน้นขวาเออ ใช่ขวาตามเลย
กูถามจริงเหรอเน้น
ดูซ้ายด้วยนะ ต้นไม้หน้านัดพี่เนนต้นไม้หน้านัดมีคนนะ ต้นนี้ครับ
ต้องสโมองปิดซ้ายนะ ไอ้ปิดขวาเออ ที่แวมไพร์
แวมไพร์อยู่ซ้ายนะพี่เนน
แวมไพร์คือตี้ที่อยู่บนหัวเก่าเรา
แวมไพร์ แวมไพร์ย้ายมาบนหัวแล้ว
ใช่เป็นตี้เก่าเรา
ใช่ใช่ใช่
ไม้นี้เล่นได้เนี่ย
อุ้ย โอ้โทษเลย
ไม่ใช่ค่ะ
สวยละ
timing ไอ้เหี้ยได้ยินเสียงแก๊กเดียว
สิบสี่ สวยแล้ว
สิบ หกห้าสี่ สี่สองคิว หกแต้ม
เย็นและแต้มเราอาจจะมีแค่เอกคนเดียว
ของเก่าอีกสามเป็นเก้า